สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าพาเข้าป่าโคกครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พามากับเพื่อนๆสามคนครับ มากับหมอออมตามออมสินตามเคยครับพี่น้องครับมื้อนี้พามารู้จัก ไม้ดอกหอมครับพี่น้องครับ เป็นไม้ เป็นว่านมงคล เป็นว่านมหาเสน่ห์ครับพี่น้องครับ ในความเชื่อสมัยโบราณครับ มาเบิ่งว่านจูงนางครับพี่น้องครับมาเป็นจังไดครับ มาเบิ่งดูล่ะ ว่านจูงนางครับ เต็ม พื้นไปเลยครับ แล้วออกดอกสวยงามครับ นะครับ ดอกของเขาครับ แม่นเด้อครับ ดอกสวยงามครับ
กลิ่นหอมบ่พี่ติ๊ก
กลิ่นหอมจ้ะ
ใช้ดมมัน
หอมอ่อนๆครับ หอมแบบไทยครับพี่น้องครับ หอมแบบ คล้ายๆดอกมะลินะครับ เขาเป็นพืช กล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งครับ ว่านจูงนางครับ เขาเป็นกล้วยไม้ดินครับ ว่านจูงนางครับ เป็นไม้ มงคล ในเรื่องเสน่ห์ชายหญิงและกับเพศเดียวกันครับ เป็นความเชื่อมาแต่สมัยโบราณครับ ดอกหอมๆนี่พี่น้องเอ้ย เขามีลักษณะหัวคล้ายๆกันกับอัน เขามีลักษณะ คล้ายว่านอึ่งครับ แต่เขามีหัวเหล็กครับ ลักษณะหัวของเขาครับ คล้ายว่านอึ่งเลยครับ แต่หัวเหล็กครับ ดอกหอมครับพี่น้องครับ ว่านจูงนางครับ มีชื่อท้องถิ่นทั่วไทยครับ ว่านนางตาม อึ่งเปราะ ว่านเขียด กำปองดินครับ เป็นว่านถอนพิษครับ เป็นไม้มงคลในเรื่องเสน่หาชายหญิงและกับเพศเดียวกันครับ มาแต่สมัยโบราณครับ เป็นความเชื่อใน ผู้หญิงนำเอาดอกครับ และกับหัวของเขาครับ มาพกติดตัวเรืออัน นำไปป้ายริมฝีปากครับ เขามีเสน่ห์พลังเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ ต่อเพศตรงข้าม ช่วยทำให้ซักจูงคล้อยตามได้ง่ายครับ ในความเชื่อสมัยโบราณครับพี่น้องครับ ดอกหอมครับ เดี๋ยวคุณให้เบิ้งครับ นะครับ มีลักษณะคล้าย ว่านอึ่งครับพี่น้องครับ เป็นว่านมหาเสน่ห์ครับพี่น้องครับ ในความเชื่อครับ ดอกหอมนะครับ หอมอ่อนๆครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเด้อครับ เด้อ ว่านจูงนางครับ หรือว่าว่านนางตามครับพี่น้องครับ เป็นไม้มงคลครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าพามารู้จัก ว่านจูงนางครับพี่น้องครับ หรือว่านนางตามครับ เป็นไม้มงคลมหาเสน่ห์ครับ ในเรื่อง ชายหญิงและกะเพศเดียวกันครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ